สอนวิธีการพับผีน้อยฮาโลวีนนะคะ แบบนี้นะคะเป็นที่คั่นหนังสือค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลย กระดาษที่ใช้นะคะ ขนาด สิบห้าคูณสิบห้า นะคะ แล้วก็มีสีขาวกับสีฟ้าเป็นกระดาษตกแต่งนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาพับครึ่งนะคะ ในแนวสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ พับด้านข้างเข้ามาที่จุดกึ่งกลางแบบนี้ทั้งสองฝั่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยคลี่กระดาษออกนะคะ จากนั้นนะ พับเข้ามาหนึ่งแผ่นที่จุดกึ่งกลางแบบนี้ค่ะ พับเข้าไปนะคะ แบบนี้ค่ะ พับเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะคะ พับขึ้นไปแล้วก็สอดนะคะ เก็บไว้ด้านในแบบนี้เลยค่ะ ตรงนี้เราก็ได้ที่คั่นหนังสือนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาตกแต่งให้เป็นผีน้อยวันฮาโลวีนของเราค่ะ เริ่มต้นนะคะด้วยกระดาษสีขาวนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะทำเป็นตานะคะ ครั้งนี้เราจะใช้ทั้งหมดสี่ตาด้วยกันนะคะ ก็พับง่ายๆนะคะ แล้วก็ตัดนะคะให้เป็นวงกลมค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นวงกลมเป๊ะนะคะ เอากะกะเอาให้มันกลมๆนะคะ เพราะเราจะทำเป็นตาของผีน้อยของเรานะคะ จากนั้นทากาวนะคะ วงแรกเราก็จะติดตรงนี้ค่ะ แล้วใช้นะคะปากกาเมจิกสีดำวาดตรงกลางนะคะ นี่แบบนี้ค่ะ แล้วใช้ปากกาเมจิกสีแดงนะคะ วาดขอบรอบๆวงสีดำแบบนี้ อันนี้ก็ได้เป็นตาของปีศาจน้อยของเรานะคะ แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นตกแต่งลายนะคะ ด้วยปากกาเมจิกสีดำค่ะ ก็ขีดๆนะคะ ตามชอบนะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำฟันนะคะ ให้กับปีศาจของเราใช้กระดาษสีขาวนะคะ นี่ค่ะ เราก็ตัดออกมานะคะ ส่วนหนึ่งแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะพับแบบนี้นะคะ จะได้ตัดน้อยหน่อยนะคะ แล้วเราก็ตัดแบบนี้นะคะ ตัดเป็นหยักๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นฟันนะคะ ของปีศาจของเรานั่นเองค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ใช้กาวนะคะ ทาค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ไปติดนี่ตรงนี้นะคะ แบบนี้ เราก็ได้เป็นฟันของปีศาจน้อยของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ ใช้สีฟ้านะคะ พับแบบนี้นะคะ เราจะตัดให้เป็นเส้นนะคะ ไม่ต้องเป็นเส้นตรงก็ได้โค้งๆนิดนึงนะคะ แบบนี้ค่ะ ตัดให้โค้งๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เอากาวนะคะทานะคะ แล้วก็แปะไปที่วงกลมแบบนี้ค่ะ สามวงแบบนี้นะคะ จากนั้นก็วาดตานะคะ เมจิกสีดำนะคะ ตรงกลางนะคะ แล้วก็เอาเมจิกสีแดงนะคะ วาดขอบๆนะคะ เป็นตาให้กับปีศาจน้อยของเราแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะก็ใช้กาวนะคะ ทานะคะ แล้วก็ไปแปะนะคะ นี่นะคะ กาวทาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไปแปะแบบนี้นะคะแค่นี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่คั่นหนังสือนะคะ เป็นรูปปีศาจน้อยวันฮาโลวีนแบบนี้เลยค่ะ ก็ทำไม่ยากนะคะ สามารถที่จะเอาไปทำตามกันได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ